ค่ะ เพราะว่าจะเป็นการแสดงเราจะยิ้มให้กัน แสดงโดยคณะครูและนักเรียนศูนย์วัฒนธรรมไทยนะคะ ขอนักเรียนทุกคนนะคะ All the kids, please come up here for the last show. เพลงนี้จริงๆแล้วเนี่ยผู้ปกครองก็ลุกขึ้นเต้นด้วยกันได้นะคะ จะมีครูหลินไปลูกปะ จะมีครูหลินเป็นผู้นำเต้นนะคะ ไปลูก last show ค่ะเชิญนะคะ ผู้ปกครองท่านใด อยากร่วมเชิญได้เลยนะคะ เรามีครูหลินนำเต้นนะคะ มาเร็ว เข้าแถวประจำชั้นนะคะ เด็กเล็ก ชั้นเตรียมอนุบาลอยู่หน้าสุด ชั้นอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ประถม1ประถม2ประถม3ค่ะ อย่าลืมนะคะ เรามีรางวัลเป็นไอศครีม
แล้วก็มีคัพเค้กด้วยนะคะไม่ใช่ไอศครีมอย่างเดียวนะคะ
ใช่มีคัพเค้ก มีคัพเค้กมีไอศครีม มี snack
ขยับมาทางนี้บ้างก็ได้นะคะ ครูบวยคะครูบวย ขยับมาทางนี้บ้างก็ได้อย่าไปอจะฟังโน้นนะคะ
ก่อนที่จะมีการแสดงอันสุดท้ายขออนุญาตเป็นตัวแทนศูนย์นะคะ ขอบคุณสำหรับอาหารวันนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ The whole class, please. ไปลูกมาเต้นอันสุดท้ายแล้วค่ะ โอเค
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมไหมคะเด็กๆคุณหลิน
เอามาทางนี้บ้างนะคะครูหลินมันไปอยู่
คุณหลินอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ
ขยับมาฝั่งนี้บ้างค่ะ
ขยับไปด้านนู้นหน่อย ลีออน
ขยับมาทางนี้บ้างนะคะทางนู้นมันมองไม่เห็นนะคะ
โอเคค่ะ พร้อม ขอเสียงตบมือให้กับเด็กๆอีกครั้งค่ะ ผู้ปกครองท่านใดร้องได้ร้องตามเลยนะคะ
โอเคนะ โอเคหรือยังคะ
อยู่กับคนที่มีอะไรตรงกัน ฉันนั้นรู้ว่ามันก็คงจะดี มองในตาเราคงจะรู้ทันที เรายินดีที่รู้จักกัน อบอุ่นใจที่เจอกับคนดีๆ และครั้งนี้ทุกคนก็มีกำลังใจ เราจะรวมพลังกันสร้างวันใหม่ จะทำอะไรก็ทำให้ดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน อยากจะทำอะไรก็ลองกันดู ขอให้รู้ว่าเราทุกคนจริงใจ เราจะรวมกันไปเป็นครอบครัวใหญ่ มีอะไรเราก็แบ่งกัน หากจะมีอะไรที่เกินกำลัง ทุกๆครั้งก็ยังมีทางเดินไป มีอะไรเราพอจะช่วยกันได้ ทุกรายๆก็กลายเป็นดี และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน
อย่าเพิ่งย้ายอย่าเพิ่งย้ายอย่าเพิ่งย้าย
อย่าเพิ่งไปนะคะ อย่าเพิ่งไป
อยู่ที่เดิมนะคะ ถ้าย้ายเดี๋ยวขบวนแตกนะคะ
เดี๋ยวขอเสียงตบมือให้กับคณะครูและเด็กๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ป้าจิตคะเชิญค่ะ
ขอเชิญป้าจิตค่ะ
พี่ป๊อกกี้คะขอเชิญค่ะ
ถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
แล้วก็
ชุดนี้ก็น่ารักมากนะคะ เด็กๆสดใสร่าเริงทุกคนเลย
พี่แต๋วด้วยค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวอันนี้ขอก่อน
คุณครูก็น่ารักมากเลยค่ะ
ขยับมาใกล้ๆกันหน่อยนะคะจะถ่ายรูปด้วยกันนะคะ พี่ป๊อกกี้คุณแม่นะคะขอเชิญค่ะ
เชิญค่ะ ผู้ปกครองนะคะ ร่วมกันถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ ยวขอให้ป้าจิตถ่ายก่อนนะคะ
อ๋อ ขอเจ้าจิตก่อนค่ะ
ป้าจิตกับผอเราจะได้ผู้ปกครองทุกคนเข้าไปถ่ายด้วยกันเดี๋ยวขอกลุ่มนี้ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
ขอกลุ่มโอเคค่ะ
โอเค ได้ยังคะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำท่าหัวใจ เขาเรียกหัวใจ heart หน่อยค่ะ heart หน่อยค่ะ mini heart ผู้ปกครองค่ะขอเชิญทุกคนเลยค่ะตอนนี้นะทุกท่านนะคะเชิญไปถ่ายรูปเด็กๆอย่าเพิ่งออกค่ะอย่าเพิ่งแตกแถวนะคะอย่าเพิ่ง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 อย่า
อย่าเพิ่งไปค่ะลูกเด็กๆ
เพิ่ง
Go back Drew.
ผู้ปกครองนะคะขอเชิญค่ะอีกรอบ
Parents,
หนึ่งนะคะ
all the parents, please join us for the photos.
จะส่งรูปนี้ให้กับลุงไพโรจน์นะคะเพราะเราจะเอาไปลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะขอเชิญผู้ปกครองทุกคนเลยค่ะขอเชิญนะคะ
All the students, parents, everyone.
Squeeze, squeeze to the middle, please. Go to the back. ขอบคุณค่ะ อ่ะเร็วๆมาเร็วลูกครูยุ้ยอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนจบแล้วค่ะ ปีนี้
เรายังขอทุกคนยังนั่งอยู่ใช่ไหมคะป้าจิต
ป้าจิตคะ
หรือเราจะมีอะไรพิเศษอีกไหมคะ มีอะไรอีกไหมตอนนี้
ใช่สิวันนี้ต้องให้ของขวัญไงนะคะ
โอเคนะคะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ